เวลาที่พูดถึงเทวรูปหรือว่ารูปปั้นของเทพเจ้าต่างๆนะครับเราก็มักจะนึกถึงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องรักษาผู้คนให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายหรือว่าอันตรายนานาใช่ไหมครับแต่ทว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าหากว่าเทวรูปเหล่านั้นนะครับกลับกลายเป็นสิ่งที่ได้มาสร้างความวายป่วงให้กับผู้คนเองอย่างเช่นการจับประชาชีไปเปิบสดจนกระทั่งชาวบ้านนะครับไม่เป็นอันทำกินอะไรกันเลยทีเดียวที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่ากันกับหนึ่งในตำนานเก่าแก่อันหนึ่งที่ได้เล่าไว้เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเป็นเรื่องราวที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับจะเป็นคดีฆาตกรรมครับแต่ไปไปมาๆตำรวจเขากลับพบว่ามันไม่ใช่ครับแล้วมันก็มีอะไรที่สยองกว่านั้นมากมายเลย โดยเรื่องนี้นะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นจากเรื่องราวการหายตัวไปของพี่ชายของนายตำรวจนายหนึ่งครับที่เขามีชื่อว่ากล้าวฮะซึ่งก่อนหน้านั้นมาก็รู้สึกว่าพี่ชายของนายตำรวจคนนี้นะครับเขาจะเริ่มเบื่อกับชีวิตในพระนครนะครับแล้วก็อยากไปใช้ชีวิตแบบ slow life อยู่บ้านนอกอะไรกันบ้างผู้พี่นะครับก็เลยได้นำเงินทั้งหมดที่เขามีเนี่ยไปใช้ซื้อเนื้อที่ไร่แห่งหนึ่งยังจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อที่จะลงหลักปักฐานอะไรอยู่ตรงนั้นเนื่องจากเหมือนจะได้ข่าวมาว่ามันจะมีคนขายเนื้อที่บริเวณนั้นในราคาที่ถูกมากเลยนะครับที่ว่ากันว่าเป็นที่ดินที่ดินดีปลูกอะไรก็ขึ้นแต่ทว่าคนก็ไม่อยากจะไปอยู่เท่าไหร่เนื่องจากว่าที่หมู่บ้านแห่งนั้นนะครับชาวบ้านดูค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นมิตรครับคือนึกถึงพวกหมู่บ้านในหนังสยองขวัญน่ะที่เราแบบเดินเข้าไปแล้วคนในหมู่บ้านมองเราด้วยหน้าตาแปลกๆหน้าเหมือนตูดหมดเลยไม่สุงสิงกับใครนะครับกดดันจนพวกคนที่ย้ายเข้าไปใหม่เนี่ยเขามีอารมณ์ไม่ค่อยอยากจะอยู่เท่าไหร่เลยนั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ที่แห่งนี้มันได้ถูกขายในราคาซึ่งถูกๆนะครับซึ่งผู้พี่ของนายตำรวจเนี่ยก็เห็นว่าชาวบ้านหน้าตูดก็ไม่เป็นไรหรอกจะไม่ยุ่งกับเขาก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเขาก็อยากจะไปใช้ชีวิตแบบปลีกวิเวกอะไรอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยโอเคเอาเงินไปกว้านซื้อที่แห่งนั้นมาหลังจากนั้นก็ลาน้องชายผู้เป็นตำรวจนะครับไปสร้างบ้งสร้างบ้านอะไรอยู่ที่นั่นก่อนที่ สองสาม เดือนต่อมาเนี่ยผู้น้องก็จะไม่ได้รับจดหมายติดต่อมาจากผู้พี่อีกเลยครับที่ในขณะเดียวกันกับการที่ตำรวจผู้น้องได้สงสัยว่าผู้พี่ได้หายไปไหนนะครับมันก็มีอีกข่าวหนึ่งซึ่งได้เล็ดลอดออกมาจากหมู่บ้านที่ผู้พี่เขาเนี่ยเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่เหมือนกันเลยครับ นั่นก็คือข่าวลือเรื่องการหายตัวไปอย่างประหลาดของชาวบ้านจำนวนหนึ่งหรือว่านักเดินทางที่มักจะเดินทางไปบริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับที่เมื่อได้ยินดังนี้เนี่ยตำรวจผู้น้องนะครับก็เลยได้ขอเริ่มทำคดีเหล่านี้เลยกับหัวหน้ากรมของเขานะครับโดยบอกว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันอาจจะแฝงธุรกิจลึกลับดำมืดค้ามนุษย์อะไรอยู่หรือเปล่าที่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกับผมขอเป็นคนไปจัดการมันเองซึ่งเจ้ากรมที่เป็นหัวหน้าผู้น้องนะครับก็ยอมรับให้นายตำรวจที่ชื่อกล้าวนี้เนี่ยไปทำคดีแต่โดยงามครับ ที่เมื่อตำรวจผู้น้องได้รับหน้าที่นี้มานะครับเขาก็เริ่มการสืบเลยจากการไปค้นเอกสารคดีความต่างๆที่มันได้เกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็พบว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่เยอะเลยเพราะนอกจากเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ได้หายตัวไปแล้วนะครับมันยังมีเอกสารเก่าๆเมื่อกว่า เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับของคนที่มาแจ้งความว่าลูกๆของพวกเขาเนี่ยได้หายไปไหนก็ไม่รู้ครับที่ไอ้คดีการแจ้งคนหายแบบนี้นะครับก็จะมีเดือนละสามคนบ้างสี่คนบ้างครับแต่ถ้าว่าทุกคดีเนี่ยก็จะเป็นคดีที่ไม่สามารถแก้ไขได้หมดเลยคือไม่มีใครสามารถจับได้ทั้งคนร้ายหรือว่าเจอตัวเด็กเลยนะครับก่อนที่อยู่ๆเนี่ยเอกสารเรื่องการแจ้งเด็กหายนะครับมันก็จะไม่ปรากฏอีกเลย แล้วเรื่องราวการหายตัวไปก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องราวของชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวแทนนี่แหละครับที่เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยนายตำรวจผู้น้องนะครับก็พอจะมีข้อมูลขอให้ผู้บังคับบัญชาการของเขาเนี่ยได้อนุญาตให้เขาลงไปสำรวจพื้นที่แล้วครับซึ่งก่อนที่นายตำรวจผู้น้องนั้นจะไปเนี่ยผู้บังคับบัญชาการนะครับก็ได้จัดแจงนายตำรวจที่ชื่อจ้อยให้เป็นบัดดี้ไปสืบคดีด้วยนะครับที่หลังจากจัดแจงอะไรเสร็จแล้วเขาก็ทำการย้ายนายตำรวจทั้งสองไปยังโรงพักใกล้ๆกับหมู่บ้านท้องถิ่นนั่นเลยให้คีแกจะไปสืบคดีแล้วก็ไปสืบตามใจเฮียเลยที่เมื่อมาถึงนะครับตำรวจผู้น้องก็ไม่รอช้าเลยครับตรงไปยังสถานที่ที่เขาสืบมาได้ว่าเป็นที่ดินที่พี่ชายของเขาซื้อมานะครับในวงเล็บคือไหนๆมางานแล้วก็จะขอทำเรื่องส่วนตัวด้วยว่างั้นเถอะวงเล็บปิดซึ่งเวลาในประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นเวลาโพลเพลแล้วทำให้ฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะมืดสลัวมองไม่ค่อยจะเห็นอะไรครับที่เมื่อไปถึงที่ดินแห่งนั้นเนี่ยก็พบว่ามันเป็นที่ดินที่เป็นพื้นไร่เลยครับแต่ทว่าจะเป็นไร่ที่แบบถูกทอดทิ้งให้รกร้างมานานมากซึ่งข้างในไร่นั้นเนี่ยก็จะมีเฮือนอาศัยอยู่เรือนหนึ่งครับ ที่ก็หน้าตาไม่ได้แตกต่างอะไรกับเรือนบ้านต่างจังหวัดเท่าไหร่หรอกนะครับนั่นก็คือเป็นพวกผนังปูนทาด้วยสีขาวแบบง่ายๆแล้วก็มุงด้วยหลังคาสังกะสีครับ ที่เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยตำรวจผู้น้องนะครับก็ตัดสินใจเดินจะเข้าไปยังบ้านหลังนั้นเลยกะว่าจะต้องเจอเบาะแสอะไรที่เกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้พี่นะครับก่อนที่เมื่อเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบว่าสภาพบ้านนะครับมันเป็นสภาพบ้านที่แบบถูกทิ้งให้เละรกร้างมากแล้วตรงพื้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีคราบอะไรแดงๆเป็นเลือดติดอยู่เต็มเลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าฟ้ามันโพเพมองไม่ถนัดไงตำรวจผู้น้องนะครับก็เลยหันไปบอกกับตำรวจบัดดี้ที่มาด้วยว่าเฮ้ยเอาไฟฉายมาให้ข้าเปิดดูหน่อยสิคอยจะได้เบิ่งดูกับหลักฐานพวกนี้ได้ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าว่าแทนที่ผู้เพื่อนเขาจะหยิบไฟฉายให้นะครับผู้เพื่อนกลับหยิบอะไรบางอย่างอย่างอื่นให้แทนฮะนั่นก็คือแว่นออฟตัสครับพร้อมกับบอกว่านี่นายแทนที่นายจะใช้ไฟฉายในการแก้ปัญหานะเราว่านายแก้ที่ต้นเหตุก่อนดีไหมเพราะเราว่าไอการที่นายตามัวตาล้ามองไม่เห็นในที่มืดเนี่ยก็เพราะว่านายจ้องคอมมากเกินไปโดยที่ไม่ได้ใช้แว่นถนอมสายตาอะไรยังไงล่ะซึ่งไอ้ตำรวจผู้น้องที่ได้ยินแบบนี้ก็แบบอึ้งๆไปสักพักครับแล้วก็บอกว่าไอ้แว่นออฟตัสที่เอ็งบอกเนี่ยคือแว่นที่มาเปิดสาขาอยู่แถวๆ บี ที เอส ศาลาแดงอโศกหรือว่าหมอชิดอยู่ใช่ไหมเนี่ย ผู้เพื่อนก็แบบเออเออเออใช่ใช่นายก็เห็นเหมือนกันเลยเนี่ยแล้วเห็นแล้วทำไมไม่ไปล่ะเพราะที่นั่นนะเขาจะมีนักทัศนมาตรอะไรมาช่วยตรวจดูสายตาให้นายอย่างดีเลยจะได้หาแว่นที่เหมาะสมกับนายยังไงล่ะตำรวจผู้น้องนะครับก็แบบโอ๊ยข้าจะไปข้าก็อยากจะไปนะแต่ถ้าว่าตอนนี้เนี่ยข้าขอมาทำคดีของพี่ชายข้าก่อนได้ไหมเนี่ยพูดมากเอาไฟฉายมาได้แล้วเอาเอามาเร็วเดี๋ยวบ้องหูแตกเลยแต่พอหันไปจะไปคว้าคว้านะครับก็พบว่าผู้เพื่อนที่ได้พูดอยู่เมื่อกี้เนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับทำให้นายตำรวจผู้น้องเนี่ยรู้สึกใจไม่ดีขึ้นมาทันตาเลยแล้วก็ชักปืนขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะเล็งปืนและเดินสืบไปยังส่วนต่างๆของตัวบ้านเรื่อยๆครับจนไปถึงห้องอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ที่มันมีถังนะครับเป็นถังแบบพลาสติกให้ข้าวหมูนะวางอยู่เพียบเลยครับซึ่งกลิ่นจากถังนี้เนี่ยมันก็จะเหม็นเปรี้ยวเป็นพิเศษเลย นายตำรวจผู้น้องนะครับก็เลยได้เดินไปเปิดถังและก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับในถังนั้นเนี่ยมันมีน้ำแดงที่ออกมาจากร่างคนอยู่เต็มเลยครับที่เมื่อมองไปยังส่วนต่างๆของห้องอีกเนี่ยเขาก็พบกับซากศพนะครับที่ได้นอนกองกองกันโดยมีเสื่อไม้นะครับมาคลุมปิดทับไว้ที่เมื่อเปิดออกมาแล้วก็พบว่าสภาพของศพแต่ละร่างเนี่ยดูอุจาดดูไม่ได้เลยครับคือท้องไส้เนี่ยโดนควักออกเรียบร้อยแล้วและตำรวจผู้น้องนี้นะครับก็ได้ไปเห็นอะไรที่สยองมากกว่านั้นครับก็คือหนึ่งในข้อมือของศพที่เหมือนจะเน่าเปื่อยไปแล้วนะครับมันก็มีสร้อยอยู่ที่เขาจำได้ว่าสร้อยข้อมืออันนี้เนี่ยมันเป็นสร้อยของพี่ชายเขาครับที่เมื่อเห็นแบบนี้ก็ยังไงล่ะจ้าไม่รอแล้วจ้าใส่เกียร์ตีนหมาวิ่งหาทางออกเลยเขาจะต้องรีบกลับไปที่กรมตำรวจเพื่อนำกองกำลังตำรวจนะครับมาสืบเรื่องนี้โดยด่วนครับแต่ถ้าว่าเมื่อวิ่งออกมาถึงนอกบ้านนะครับก็ต้องมาสะดุดล้มตุ๊บพักลงไปเพราะเหมือนกับเท้าของเขานะครับจะไปเกี่ยวโดนอะไรบางอย่างที่เมื่อหันกลับมาปุ๊บเนี่ยก็ถึงก็ต้องร้องกรี๊ดเป็นแต๋วแตกเลยครับเพราะว่าไอ้ที่เขาสะดุดนี้เนี่ยมันเป็นร่างของเพื่อนที่เพิ่งคุยกับเขาเมื่อเมื่อกี้นี้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับไม่มีชีวิตแล้วซึ่งเมื่อเขาได้หันควับไปอีกด้านนะครับนายตำรวจผู้นี้ก็เห็นเป็นภาพของชาวบ้านคนหนึ่งน่ะกำลังง้างจอบในท่าที่เตรียมโจมตีเขาเลยครับแล้วก็ชุบลงมาแต่ทว่านายตำรวจคนนั้นนะครับก็สามารถกลิ้งหลบก่อนได้ครับ ที่เมื่อหลบมาได้นะครับก็ไม่รอช้าครับวิ่งหนีออกจากนอกหมู่บ้านโดยฝ่าเท้าชาวบ้านที่ได้พุ่งออกมาเตรียมจะจับตัวเขาไปเหมือนกันนะครับที่ระหว่างวิ่งไปเนี่ยก็สงสัยด้วยว่านี่หมู่บ้านนี่มันเป็นบ้าอะไรกันไปหมดเนี่ยและอีกหนึ่งอย่างที่แอดสงสัยนะครับก็คือไอ้ปืนที่พกมาเนี่ยมันจะพกมาเพื่อพกมาแล้วไม่ใช้อะไรเนี่ยนะแต่ก็เอาเป็นว่านายตำรวจผู้น้องผู้นั้นนะครับก็ได้วิ่งกลับมาถึงโรงพักที่เขาได้ถูกส่งมาประจำการอยู่ด้วยลักษณะที่หอบแหกๆเลยซึ่งเมื่อมาถึงนะครับเจ้าหน้าที่ในกรมก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยครับและตำรวจผู้น้องก็ได้เล่าเรื่องที่เขาได้ไปเจอมาว่าแบบเนี่ยมีชาวบ้านที่บ้าบออะไรได้ทำการฆาตกรรมแล้วก็ซ่อนศพอะไรไว้ในบ้านนะครับซึ่งเมื่อตำรวจในกรมได้ยินแบบนี้แล้วก็ไม่รีรอช้าเลยครับจัดตั้งกองกำลังไปบวกจับประชาชีชาวหมู่บ้านนั้นมากันระนาวเลยนะครับซึ่งสาเหตุที่พวกตำรวจต้องไปจับประชาบ้านมาเป็นระนาวแบบนี้นะครับ ก็เพราะเหมือนกับว่าไอตอนที่กองกำลังของตำรวจได้ไปค้นหาต้นตอของคนที่ถือจอบนั้นนะครับตำรวจเนี่ยก็ได้ไปพบกับถังหมักเลือดแล้วก็ซากศพอยู่อีกมากมายกระจัดกระจายไปเต็มอยู่ในบ้านของชาวบ้านกว่าอีกหลายหลังเลยนะครับที่เมื่อพบเจอปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับคดีนี้เนี่ยมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมู่บ้านแน่เลยตำรวจนะครับก็เลยได้ลากชาวบ้านทุกนายนางเนี่ยเข้ามาขังไว้ยังโรงพักก่อนครับก่อนที่จะค่อยๆมาสอบปากคำว่าพวกเอ็งมีเหตุผลอะไรในการก่อเหตุอุบาทเช่นนี้ ซึ่งหนึ่งในชาวบ้านพวกนั้นนะครับก็ได้เล่าเรื่องขึ้นมาว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้อยากจะทำเรื่องอะไรที่มันเจ๊กอักบาปกรรมแบบนี้หรอกนะแต่ถ้าว่าถ้าพวกเขาไม่ทำเนี่ยพวกเขาก็อาจจะตายได้แล้วก็ได้เล่าเรื่องขึ้นมาว่าเมื่อนานโขกว่าสิบปีก่อนหน้านั้นนะครับที่ดินแห่งนี้เนี่ยมันก็ปลูกอะไรไม่ค่อยจะขึ้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกครับ ชาวบ้านเองเนี่ยก็เลยได้ไปเริ่มสรรหาวิธีการจะทำให้พืชผลมันงอกเงยขึ้นมาแบบตามภาษาบ้านๆนะเนอะก็คือไปเล่นคุณไสยชวนหมอผีมาปลูกพิธีทำข้าวอะไรแบบนี้บ้างนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านนะครับเขาก็ได้ไปพบกับหมอผีเขมรที่ได้เดินทางมาจากชายแดนนะครับซึ่งมานำเสนอวิธีให้ว่าถ้าหากชาวบ้านพวกนี้เนี่ยอยากจะปลูกข้าวปลูกนาอะไรดีๆขึ้นมานะก็ให้ทำพิธีบูชาเลือดให้กับเทวรูปองค์นี้ขึ้นมาสิเสร็จแล้วนะครับหมอผีก็หยิบไอเทมเทวรูปขึ้นมาจากกระเป๋าตัวเองครับปุ้งแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นวิธีง่ายๆนะที่จะทำได้เพียงแค่เส้นไก่ไหว้หมูไหว้มาบูชาเท่านั้นเองโดยการนำเลือดจากพวกสัตว์ไหว้เหล่านี้เนี่ยแหละมาป้ายไว้ยังปากของเทวรูปทุกๆวันข้างแรมหลังจากนั้นก็ให้นำเลือดที่เหลือเหล่านี้เนี่ยไปราดเทยังที่ดินที่พวกเองจะทำการเพาะปลูกแล้วพวกเจ้าก็จะพบว่าที่ดินนั้นเนี่ยมันกลายเป็นที่ดินที่ปลูกอะไรก็ขึ้นจ้า ซึ่งเมื่อชาวบ้านได้ยินแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ด้วยความที่เป็นชาวบ้านก็มองว่ามันเป็นวิธีง่ายๆก็จะรออะไรล่ะครับ ชาวบ้านก็เช่าเทวรูปองค์นั้นมาแล้วก็มาสร้างศาลงศาลาอะไรกับให้ง่ายๆเป็นที่ประทับของเทวรูปนะครับหลังจากนั้นก็เลี้ยงข้าวหมอผีเขมรคนนั้นอะไรไป ซึ่งในเวลาต่อมาหลังจากที่ชาวบ้านได้เส้นเลือดไก่ไหว้หมูไหว้ไปนะครับก็เหมือนกับว่ามันจะได้ผลฮะคือที่ดินนะครับจากที่แห้งๆแกรนๆปลูกอะไรก็ได้แต่ผลผลิตขี้ครอกเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นที่ดินที่ได้ผลผลิตแบบสมบูรณ์แบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับชาวบ้านก็แห่ดีใจกันใหญ่เลยครับยิ่งเอาหมูไหว้ไก่ไหว้มาเชือดก็ต้อง ถวายเทพบูชากันไม่ขาดสายเลยแต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับมันก็ดันเกิดเรื่องประหลาดขึ้นครับก็คือมันเริ่มมีเด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยเขาได้หายไปบ้างคนบ้างสองคนบ้างนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมาถูกพบว่าได้กลายเป็นซากไปแล้วนะครับซึ่งลักษณะของซากนี่ก็จะค่อนข้างน่าอุจาดนิดหน่อยนะครับก็คือท้องของเด็กเนี่ยถูกควักไส้ควักพุงออกมาเลยแล้วประเด็นก็คือแทบทุกร่างที่ได้ถูกพบเจอนะครับมันก็จะนอนอยู่บริเวณใกล้ๆกับศาลาที่ชาวบ้านได้สร้างเอาไว้ให้องค์เทวรูปนั่นเองครับ ในตอนนั้นเองชาวบ้านก็เลยได้เริ่มร่ำลือกันแล้วว่าหรือว่าไอ้เทวรูปที่เขาได้ไปเช่ามานี้เนี่ยมันจะเป็นเทวรูปกระหายเลือดครับคือเราอาจจะถวายหมูไหว้ไก่ไหว้ท่านเทวรูปไม่พอหรือเปล่าท่านเทวรูปก็เลยแบบโกรธแล้วก็มาเปิบเด็กๆแทนยังไงล่ะครับชาวบ้านก็เลยได้เก็บเรื่องเด็กหายอันนี้เอาไว้ไม่ไปบอกคนอื่นข้างนอกนะครับว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านหลังจากนั้นก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองโดยการนำเอาหมูไหว้กับไก่ไหว้เนี่ยนะครับมาไหว้เสริมเพิ่มฮะแต่ไม่ว่าจะเอาหมูไหว้ไก่ไหว้มาไหว้เพิ่มสักสิบตัวยี่สิบตัวแต่อย่างใดนะครับเรื่องราวของการที่เด็กได้หายไปจากหมู่บ้านหลังจากนั้นก็ถูกโผล่เข้ามาในลักษณะแบบไส้พุงโดนเปิดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่อยๆขึ้นมาอีก จนชาวสวนชาวบ้านส่วนใหญ่ที่กลัวว่าลูกของตนจะเป็นอะไรไปนะครับก็ได้ย้ายหนีออกจากหมู่บ้านนี้ไปหมดฮะจนกระทั่งเหลือคนในหมู่บ้านนั้นน้อยมากที่สุดจนไม่เหลือเด็กอะไรแล้วแต่ทว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้จบสิ้นครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเมื่อไม่มีเด็กแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นชาวบ้านต่างๆในหมู่บ้านนี่เองแหละครับที่ได้เริ่มหายไปทีละคนสองคนก่อนที่จะไปพบชะตากรรมเหมือนเดิมก็คือไปถูกพบอยู่หน้าศาลาของเทวรูปในลักษณะที่แบบท้องไส้พุงหายหมดอีกแล้วนะครับคือไม่ต่างจากร่างของเด็กเลยครับนอกจากนั้นเองพอมีชาวบ้านเขาไปสังเกตเห็นรูปขององค์เทวรูปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเทวรูปนะครับจะตัวใหญ่ขึ้นด้วยทำให้ชาวบ้านเริ่มเป็นอันมั่นใจแล้วว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นกับเทวรูปอาถรรพ์อย่างแน่นอนฮะแต่ทว่าถ้าจะให้ย้ายหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้เนี่ยมันก็ไกลอยู่เพราะว่าพวกเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรใช่ไหมครับย้ายไปข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรไงชาวบ้านนะครับก็เลยได้หาวิธีการที่จะอยู่กับเทวรูปองค์นี้เนี่ยโดยที่เทวรูปไม่มากินพวกเขานะครับก็คือชาวบ้านไปตัดสินใจลากพวกนักเดินทางที่เขาเดินผ่านมาแถวนั้นนะครับมาเป็นเหยื่อบูชาเทวรูปแทนที่ก็ดูเหมือนว่าท่านเทวรูปนะครับจะพอใจกับสิ่งที่มาบูชานั้นด้วยเพราะหลังจากที่พวกเขาเริ่มไปแอบแอบเอาพวกคนเหล่านั้นมาบูชาเทวรูปทุกๆวันข้างแรมนะครับมันก็ไม่ได้มีเรื่องการหายตัวไปของชาวบ้านได้เกิดขึ้นอีกเลยซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะเดาได้แล้วนะครับว่าพี่ชายของนายตำรวจผู้นั้นที่เขาได้หายไปเนี่ยเขาโดนอะไรครับ ก็คือเขาโดนเทวรูปจับไปเปิบสดนั่นแหละซึ่งเมื่อชาวบ้านได้เล่าเรื่องนี้ให้กับตำรวจได้ฟังทั้งหมดนะครับชาวบ้านก็ได้ขอความกรุณากับคุณตำรวจครับว่าปล่อยพวกเขาไปเถอะเพราะว่าอีกแค่สองวันเนี่ยมันก็จะเป็นคืนข้างแรมแล้วที่เจ้าเทวรูปนี้เนี่ยมันจะเริ่มออกล่ากินหาเหยื่อซึ่งถ้าหากพวกเราเหล่าชาวบ้านไม่ไปหาอะไรมาบูชาให้มันเนี่ยมันจะต้องโกรธมากๆแน่เลยที่เมื่อชาวบ้านพูดจบนะครับเสียงคำว่าต้อแหลมก็ดังขึ้นมาจากนายตำรวจผู้น้องทันทีครับ คือนายตำรวจผู้น้องนะครับได้บอกว่านี่พวกเอ็งเอ็งเป็นฆาตกรอย่างเดียวมันก็เจ๊กอักแล้วนะยังจะมาพูดป้ายความผิดให้กับเทวรูปต่างๆที่ผู้คนสร้างขึ้นมาเพื่อกราบไหว้กันอีกงั้นหรือไม่กลัวตายและตกขุมนรกมหาอเวจีหรือไงเออเออคุณตำรวจครับแต่ว่าพวกเราเสียสวยนั่งข้าไม่อยากฟังเอาอย่างนี้สองสามคืนนี้เนี่ยข้าจะให้พวกเอ็งได้นอนพักเล่นอยู่ในห้องขังของเรือนจำก่อนแล้วกันในระหว่างที่ข้าเนี่ยจะดำเนินการส่งเรื่องนี้ไปให้หัวหน้างานของข้าที่สำนักงานใหญ่ณพระนครเพราะคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่อุกฉกรรจ์มากแล้วพวกเอ็งจะได้เจออะไรที่โหดกว่าเรื่องราวของเทวรูปที่พวกเอ็งกุมโนขึ้นมาแน่นอน ว่าแต่นี่แอดทำไมต้องอินกับเรื่องขนาดนี้ด้วยจะไปแคสงานที่ไหนหรือไง เอาเป็นว่าด้วยความที่เรื่องราวเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นมาในสมัยก่อนที่พวกเขายังจะไม่สามารถใช้สติกเกอร์ LINE FNDiary ส่งกันได้ปุบปับภายในวันเดียวนะครับการที่ตำรวจจะส่งสำนวนคดีนี้ไปให้ผู้ใหญ่ในพระนครเขาดำเนินการเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่หลายวันเลยครับที่เวลามันก็กินผ่านไปจนกระทั่งวันข้างแรมที่ว่ากันว่าเทวรูปจะตื่นขึ้นมาอาละวาดนะครับมันก็มาถึง ซึ่งในคืนนั้นเองนะครับยังโรงพักใกล้ๆกับหมู่บ้านของชาวบ้านนี้เนี่ยมันก็จะมีตำรวจประจำเวรอยู่ สองสาม นายครับก็คือนายตำรวจผู้น้องกับตำรวจผู้เวรอีกสองคน ซึ่งเมื่อย่างเข้าเวลาตีสามกว่านะครับชาวบ้านที่อยู่ในโรงพักเนี่ยก็เริ่มเกิดอาการโวกเวกโวยวายครับร้องบอกให้ปล่อยตัวพวกข้าไปเถอะปล่อยตัวพวกข้าไปเถอะเพราะว่าเทวรูปนี้เนี่ยมันกำลังจะมาแล้วปล่อยฉันไป ซึ่งตำรวจผู้น้องเมื่อได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะครับก็แบบหุบปาก นี่พวกเอ็งรวมหัวกันฆ่าพี่ชายของข้าและยังจะมีหน้าตามมาร้องขอชีวิตกันอยู่อีกเหรอ ดีละเอ็งบอกว่าคืนนี้เนี่ยเทวรูปกินคนมันจะมาใช่ไหมถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวข้าจะเปิดประตูกรงโรงพักรอให้เทวรูปนี้เนี่ยมันจับพวกเอ็งมาควักไส้ควักตับควักพุงกินให้หมดเลยเป็นยังไงล่ะซึ่งชาวบ้านนะครับก็เลยได้พูดขึ้นมาว่านี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับคุณตำรวจไอ้เทวรูปตัวนั้นเนี่ยมันกำลังจะมาจริงๆแล้วที่สำคัญเวลามันจะมากินอะไรนะมันจะไม่เลือกคนกินด้วยนะหรือคุณตำรวจเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเหยื่อหรือไงตำรวจผู้น้องก็เลยได้ตอบมาว่าน้อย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 เองนี่คิดจะมาแต่งเรื่องโกหกแล้วยังจะมาขู่ข้าอีกเหรอเดี๋ยวมาแจกลูกตะกั่วให้เลยเอาไหมแล้ววูบไฟของโรงพักมันก็ดับไปนะครับหลังจากนั้นเสียงอ้าวมันก็ดังขึ้นมาจากส่วนหน้าของโรงพักครับ ที่เมื่อนายตำรวจผู้น้องกับผู้เวรได้ยินเนี่ยก็รีบวิ่งไปดูข้างหน้าโรงพักเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะต้องมาเบรกจากนะครับเพราะว่าภายหน้าที่เขาได้เห็นเนี่ยมันเป็นร่างของเทวรูปองค์ใหญ่ยักษ์องค์หนึ่งมันนั่งอยู่หน้าโรงพักจริงๆครับที่ตาของมันเนี่ยก็แดงกล่ำขณะที่มือของเทวรูปนะครับกำลังนั่งจกเปิบไส้พุงท้องของนายตำรวจคนนั้นราวว่าจกกระติบข้าวเหนียวอยู่เลยครับคือพุ่งเข้าไปกินเจ็บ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 ที่เมื่อตำรวจทั้งสองได้เห็นแบบนี้นะครับก็รอเลยล่ะครับโปลิสก็แบบเฮ้ยพวกเราขมิบกล้ามเนื้อดักหลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปหลบในโรงพักกันคือวิ่งหนีไปยังชั้นสองของโรงพัก ก่อนที่จะปล่อยให้ชะตากรรมชีวิตของพวกชาวบ้านที่อยู่ในห้องกรงขังนั้นนะครับได้โดนเทวรูปอะไรมาจัดการไปครับคือเจ้าเทวรูปมันก็แหกโกงเข้ามาแล้วก็จับชาวบ้านที่กระดีดกระดิ่งอยู่ในนั้นเหมือนกุ้งเต้นนะครับกินกันคนสองคนเป็นเสียงร้องเจี๊ยกจ้ากกันใหญ่เลยจนกระทั่งทำให้แอดสงสัยว่านี่แอดหิวอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดถึงแต่เรื่องของกินเอาเป็นว่านี่กะจะเล่าเรื่องมันนี้ <laughs> มันดูน่ากลัวทำไมมันกลายเป็นเรื่องบ้งแบบนี้ไปได้เนี่ยเอาเป็นว่าหลังจากที่นายตำรวจสองคนก็ได้หลบอยู่ข้างบนแล้วได้ยินเสียงว้าวคนโดนเจี๊ยไส้กันไปมากมายนะครับเสียงมันก็เงียบไปฮะนายตำรวจสองคนที่เหลือเนี่ยก็คิดว่าเรื่องมันคงจะสงบแล้วมั้งก็เลยค่อยๆย่างก้าวเท้าลงไปข้างล่างครับก่อนที่จะเห็นภาพอุจาดตาเลยคือเป็นภาพของห้องกรงขังนะครับที่แดงเดือดเหมือนกับโรงเชือดหมูเลยครับจนทำให้นายตำรวจเบอร์สองเนี่ยถึงกับอ้วกเข้ามาเลยฮะ ก่อนที่ นายตำรวจคนดังกล่าวจะโดนมือของเทวรูปนะครับทะลวงไส้เข้ามาจากด้านหลังครับโอ้ my god แทงจากด้านหลังที่เมื่อตำรวจผู้น้องเห็นดังนั้นนะครับก็ถึงกับเข่าทรุดเลยครับไม่มีแรงต่อไปที่จะขมิบกล้ามเนื้อดากที่วิ่งไปที่ไหนต่อแล้วก็ได้แต่นั่งถอยหลังแล้วก็หลังชนฝากำแพงรอที่ว่าเทวรูปตัวนั้นจะเปิดเพื่อนเขาเสร็จแล้วก็มากินนายตำรวจคนนั้นเป็นรายต่อไปนะครับแต่ทว่าหลังจากที่เทวรูปคนนั้นได้คว้านไส้นายตำรวจเวรเบอร์สองกินไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็หยุดลงกลางคันครับเสร็จแล้วมันก็หันหน้าออกไปเดินออกไปจากโรงพักที่ไม่นานแสงอรุณมันก็เริ่มส่องขึ้นมาคือคงจะประมาณว่าผีมันเห็นว่าเช้าแล้วกลับไปนอนได้อะไรประมาณนั้นแหละครับ ที่เมื่อหลังจากเหตุการณ์นี้ได้จบไปนะครับนายตำรวจหนุ่มผู้นี้เนี่ยก็เลยได้นำเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่โรงพักทั้งหมดไปเล่าให้กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ฟังครับซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะดูเวอร์วังไม่น่าเชื่ออะไรยังไงก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเชื่อครับเพราะว่าซากที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้มาเห็นยังโรงพักนอนเกลื่อนอยู่เนี่ยมันเป็นซากของคนที่ซีม่องไปแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็คือท้องพุงอะไรเนี่ยเวอะกันหมดเลย จนทางโปลิสทั้งหมดนะครับเขาได้เลือกแก้ไขคดีนี้โดยการไปเรียกหมอผีเขมรมาแทนครับ ที่เขาก็ไปอัญเชิญหมอผีคนนั้นมาจากดินแดนเขมรเลยนะครับเรียกให้มาดูของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านหน่อยแล้วก็ได้พบกับเทวรูปครับที่มันได้ตั้งอยู่ในศาลาจริงๆซึ่งไอ้ลักษณะที่พบตอนนี้เนี่ยก็เป็นเทวรูปที่แบบเลือดอาบไปทั้งตัวเลยครับที่เมื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยหมอผีก็บอกได้เลยว่าอีเทวรูปตัวนี้เนี่ยมันมีวิญญาณร้ายสิงสู่อยู่จริงๆแต่ทว่ามันก็เป็นวิญญาณที่แก่กล้ามากเพราะมันได้เจี๊ยคนไปเยอะมากแล้วซึ่งข้าเนี่ยก็ไม่สามารถจะกำจัดวิญญาณอะไรออกไปจากมันได้หรอกตำรวจก็เลยบอกเอาแล้วงั้นเราจะทำยังไงล่ะครับผู้หมอผีข้าเพียงแค่จะสามารถสะกดเจ้าสิ่งชั่วร้ายนี้ให้มันอยู่ในเทวรูปแล้วก็ไม่ออกมาไหนอีกได้เท่านั้นเองแต่ทว่าเมื่อสะกดเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราจะต้องห้ามให้ใครก็ตามเข้าไปแตะยังรูปปั้นตัวนี้อีกเพราะถ้าเมื่อแตะรูปปั้นตัวนี้อีกเมื่อไหร่แล้วก็เจ้ารูปปั้นมันจะร้อง ออกมาไม่ใช่ละคือบาทสองบาทก็จะเอานะตอนนี้ ถ้ามีใครไปแตะต้องกับเทวรูปตัวนี้เนี่ย เทวรูปมันก็จะกลับมาอาละวาดใหม่อีกรอบนึงครับ ดังนั้นเองชาวบ้านก็เลยได้สร้างรั้วปิดที่นั้นไว้ แล้วก็ทิ้งให้สถานที่ทุ่งนั้นนะครับ เป็นทุ่งร้างต่อไปห้ามใครเข้ามาเลยครับที่ในเวลาต่อมาสถานที่แห่งนั้นก็ได้ถูกหลงลืมไปแล้วไม่มีใครทราบอีกเลยนะครับ ว่ามันได้อยู่ที่ไหนฮะสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแปลกๆ dark ๆแบบนี้นะครับแอดก็ยังมีเรื่องราวใน Dark Diary หรือไทย ไดอะรี่ฟังกันอีกเยอะแยะเลยนะครับ คลิกไปฟังกันได้เด้อหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย